ที่ต้องมีหนึ่งนับครับเพราะว่าเสียงข้างมากเป็นรองอยู่ครับโอ้โหนี่ครับ
นี่คือจะ
ตื้อครับโอ้ยดูครับแกตื้อ
ครับเดี๋ยวดูว่าไฟนี้ผ่านไม่ผ่านครับครับจังหวะแข้งโอ้โดนหมัดนะครับ
ซ้ายมาแข้งขวามากันครับใจตรงกัน ก้มลงมาเจอแข้งแต่ยังมีแข้งขวาเร็วครับโอ้โหแข้งขวาเตะแล้วล้มทั้งยืนเลยของสุรศักดิ์นี่เริ่มเห็นครับ
โอ้ ขยับเดินครับโอ้แข้งซ้ายครับแม่แข้งคืนมาครับเพชรสมหมายต่อยลำตัวครับแม่แล้ววางแข้งอีกที
ครับเริ่มโชว์ของตัวเองเหมือนกันครับเตะขวามาซ้ายคืนครับโอ้โหเอาครับแม่ทีหนึ่งครับ แข้งไปแข้งยกแรกผ่านครับเดี๋ยวมาลุยครับยกที่2ครับโดนปลายแข้งครับ โอ้โหนี่ครับหมัดขวาเตะขวาครับ
18-8นะครับในยกแรกโอ้แล้วโดนหมัดแม่เสียหลักไปอีกครับ
ลุยต่อครับ กดลงมาต่อยครับต่อยแล้วก็มีแข้งขวาแข้งขวาครับเอาครับขยันมากขึ้นครับแต่ก็หวดคืนเหมือนกันครับสุรศักดิ์
คือร้อยเพชรสมหมายเนี่ยใส่เลยครับนี่ครับแม่แต่ว่าเพชร
ขอต้อนรับสู่ RWS ครับนี่คือคู่เมนการ์ดคู่แรกครับผ่านไป1ยกครับนี่คือ
เอาครับ กลับมาเจอกับสุรศักดิ์ครับเอาแล้วครับต่อยหมัดคืนไปแต่สุรศักดิ์ต้องแลกบ้างครับเอาแม่ไปให้เพชรสมหมายเนี่ยเตะอยู่เกือบครึ่งยกนะครับนี่ครับแม่เริ่มกลายเป็นว่านี่ครับเพชรสมหมายนี่เริ่มจะออกได้เข้าเป้ากว่านะครับ
โอ้ยนี่ครับแม่ไปช็อตเองหรือเปล่าครับครับสอง แข้งขวาครับที่ต้องมี1นับครับเพราะว่าเสียงข้างมากเป็นรองอยู่ครับโอ้โหนี่ครับ
นี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าชัดเจนนะครับโอ้โดนนับอีกครับ แม่23 กับ 25 นะครับ
เอาครับไล่ต่อครับเวลาก็ยังพอมีโอ้ยนี่เริ่มตัวยกบังสับศอกครับ
เพราะ หมัดซ้ายเข้าหน้าครับหมัดเริ่มมาครับก็29-27 นะครับอีก2ท่าน คะแนนก็เป็นเอกฉันท์นะครับ ไปที่มุมแดงครับ สุรศักดิ์ ครูดามยิมนะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรสมหมายสอสมหมายไปได้ครับ